ช่วงนี้พ่อบอกอะไรคาฮองไม่เคยเชื่อพ่อเลยทีเดียวเชียว พ่อบอกว่าขึ้นไปที่สูงมันจะตกใช่ไหม ให้ลงมา จะลงไม่ลง แลบลิ้นแผลบๆอยู่นั่นแหละ ลงมาทีเดียวเชียว จะขึ้นไปทำไมครับ ฮองขึ้นไปทำไม
หนูนั่งอยู่
ดูอะไร ฮองนั่งรอดูอะไร
นั่งดูตุ๊กแก
โอ้นึกว่ารอดูสาว รอดูสาวไหมสาวมายัง
ยังไม่มา
โอ้สาวยังไม่มา โอ้
อย่าเรียกมือสาวสาวทำงานอยู่
โอ้สาวทำงานอยู่
เหนื่อย
โอ้โหเหนื่อยด้วยเชียว อ๋อขอบคุณ FC ก็แล้วกันนะครับสำหรับไอศครีม
เดี๋ยว
นะครับที่ซื้อมาฝากคาฮองก็แล้วกันนะครับขอบคุณมากมายทีเดียวเชียว อร่อยไหมครับ โอ้อันนี้พี่สาวซื้อมาให้คาฮองครับ FC
แค่ชีดูนั่น
ครับผมระวังตกทีเดียวเชียวคาฮองจะตกนะครับ โอเคให้นั่งดูสาวอยู่นี่แหละจับดีๆทีเดียวเชียวนะ